วันนี้เราจะทำกาแฟกันจากเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ HIWAY ค่ะเข้มปึกเลย หวานกำลังดื่มง่ายๆอ่ะ รสชาติไม่เหมือนกันเลยนะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนี่ยก็จะมาแชร์เมนูกาแฟสดอร่อยๆนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆเลย เพราะว่าวันนี้เราจะทำกาแฟกันจากเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ HIWAY ค่ะ ก็อันนี้เป็น hiway a10 นะคะ ทีนี้มีหลายคนค่ะที่ขอเข้ามาว่าอยากจะได้สูตรชงกาแฟจากเครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินะคะเน่เคยแชร์สูตร เก้าสิบหก ออนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเน่จะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับสูตร เก้าสิบหก ออน ทีนี้วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแชร์เป็นสำหรับสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนกันบ้างค่ะ ว่าเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติเนี่ยก็สามารถชงกาแฟแก้ว ยี่สิบสอง ออนได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้กาแฟวันนี้ที่เราจะใช้อะค่ะ พอเป็นเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ เราจะใช้กาแฟให้เข้มหน่อยนะคะ เพราะว่าด้วยความสามารถในการสกัดกาแฟค่ะ คือเขาอาจจะไม่ได้สกัดได้เข้มข้นมากขนาดเหมือนกับแบบพวกเครื่องที่เราชงด้วยมือแบบนี้นะคะเนี่ยก็เลยใช้เป็นกาแฟคั่วเข้มนะคะ วันนี้เราใช้เป็นอาราบิก้าคั่วเข้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะ เบอร์ห้าค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะเข้มมากเข้มน้อยก็เอาที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาชง ห้า สูตรกันค่ะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออน ก็คือ เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ลาเต้ แล้วก็มอคค่าเย็นกันนะคะ สำหรับเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ HIWAY เนี่ย เราสามารถที่จะตั้งค่าของเอ่อแต่ละเมนูได้นะคะ เอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูลาเต้ แล้วก็นมร้อนน้ำร้อนพวกนี้นะคะ ที่หน้าจอเขาแบบนี้ แต่พอเป็นเมนูกาแฟเย็นนะคะ ก็คือเราจะต้องดึงช็อตกาแฟนะคะ ออกมา เพราะฉะนั้นเราจะใช้เฉพาะเอสเปรสโซ่อย่างเดียวค่ะ เราก็คือจะดึงช็อตกาแฟเหมือนเวลาที่เราทำกาแฟมาจากเครื่องชงแบบที่เราชงธรรมดาธรรมดานี่แหละนะคะ พอเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนนะคะ สูตรพื้นฐานเนี่ยใช้ที่ สามช็อตนะคะ แต่ว่าเราเริ่มต้นด้วยเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่เย็นเนี่ยเนี่ยอยากได้กาแฟที่แบบเข้มๆนะคะ เพราะว่าพอ ยี่สิบสอง ออนเนี่ยนมก็เยอะน้ำก็เยอะนะคะ นมข้นหวานอะไรต่ออะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าหากว่ากาแฟเราไม่เข้มพอเนี่ยค่ะ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นว่ากาแฟเราจืดเนาะ อ่ะ ถ้าอย่างนั้น พอเป็นเอสเปรสโซ่เย็นเนี่ยใช้กาแฟที่ สี่ ออนเลยนะคะ พอไปเรากดเอสเปรสโซ่แล้วเราสามารถคูณสองได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะกดลงมาทีละ สอง ออนให้เราเลยค่ะ อ่ะ ตอนนี้นะคะเราเรากดเอสเปรสโซ่มา สองช็อต สอง ออนนะคะ ทีนี้เราต้องการ สี่ เรากดอีกรอบนึงค่ะ ก็คือเขาสามารถสูงสุดได้แค่คูณสองนะคะ เพราะฉะนั้นกด สอง รอบ โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็ได้กาแฟมา สี่ ออนซ์เห็นไหมพอดีพอดี เราก็มาเตรียมแก้วเลยค่ะสำหรับสูตรเอสเปรสโซ่เย็นนะคะ แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเน่ก็จะใส่นมผสมนะคะมาที่ สอง ออนซ์ค่ะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะหวานมากหวานน้อยก็ปรับเพิ่มรสเอาได้เลยนะคะ ทีนี้นมผสมนะคะ วันนี้เราใช้เป็นนม บี แอนด์ เอฟ Creamer นะคะ ซึ่งก็คือถ้าใครไม่ได้ใช้ก็เป็นนมผสมธรรมดาของเต็งเลยค่ะ นมข้นหวาน สอง กระป๋องบวกด้วยข้นจืด หนึ่ง กระป๋องนะคะ วันนี้เน่ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ บี แอนด์ เอฟ Creamer นะคะ เน่ก็จะใส่นมผสมค่ะมาที่ สอง ออนซ์นะคะ ก็ใส่เลยนะ อันนี้เป็นหวานปกตินะคะ สอง ออนซ์ค่ะ นี่นะ เต็มถ้วยนี้เลยค่ะ สอง ออนซ์ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่ะ อันนี้ใส่ สอง ออนซ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น้ำกาแฟเราเนี่ยมีแค่ สี่ ออนซ์นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเน่จะเพิ่มนมสดค่ะ เน่ก็จะเพิ่มนมสดนะคะ ลงมาที่ สอง ออนซ์ค่ะ เพราะฉะนั้นสูตรเย็นที่เป็นชงด้วย เอ่อ เครื่องชงอัตโนมัติเนี่ย สูตรจะไม่เหมือนกับที่เราชงด้วยแบบเครื่องชงแบบแมนนวลนะคะ หรือแบบที่เราชงเองนะคะ อ่ะ เราจะใส่นมสดเติมลงไปค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำกาแฟไม่พอนะคะ แล้วก็อันนี้เท่ากับนมผสม สอง นมสด สอง แล้วก็น้ำกาแฟ สี่ ค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วก็เติมน้ำแข็งได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ได้กาแฟแบบเต็มแก้วพอดีค่ะ เรียบร้อยนะคะ เอสเปรสโซ่เย็น ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ชงด้วยเครื่องชงกาแฟ hiway a10 ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำเป็นเมนูอเมริกาโน่นะคะ อเมริกาโน่เนี่ยจะใช้น้ำกาแฟที่ สาม ออนซ์ค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากได้เข้มๆนะคะ ก็จัด สี่ ออนซ์ไปได้เลยนะคะ แต่ว่าของเน่ก็คือเอา สาม ออนซ์พอนะคะ อ่ะ เปิดเลยค่ะ เอสเปรสโซ่คูณสองค่ะ เห็นไหมง่ายเนาะ อ่ะ พอสองช็อตไปแล้วนะคะ กดอีกทีนึงค่ะ ถ้าใครต้องการ สี่ ช็อตนะคะ ก็กดเพิ่มคูณสอง แต่ว่าของเน่คือเน่ว่า สามกำลังดีนะคะ กับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ โอเค เรียบร้อย สาม ออนซ์นะคะ ทีนี้อเมริกาโน่ ถ้าหากว่าเราต้องการไม่หวานเลย เดี๋ยวเน่จะเติมน้ำเปล่านะคะ อย่างเดียวค่ะ มาจนถึง แปด ออนซ์นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้หวานก็เติมน้ำเชื่อมลงไปก่อนค่ะ ประมาณสัก หนึ่ง ออนซ์ถึง หนึ่ง ออนซ์ครึ่งนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่ามาให้ครบ แปด ออนซ์ อ่ะ สมมติว่าเน่เอาไม่หวานเลย เน่ก็เติมน้ำเปล่าอย่างเดียวนะคะ ทำให้ดูถึง แปด ออนซ์เนี่ยค่ะ เนี่ยแค่เนี้ย แต่ถ้าเราเอาหวานด้วยใส่น้ำเชื่อมก่อนนะ เราก็คือค่อยเติมน้ำเปล่าจนครบ แปด ออนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมันจะจบที่ แปด ออนซ์ เสร็จแล้วน้ำแข็ง แล้วเราก็เทกาแฟใส่ได้เลยนะคะ เห็นไหมครีมมาก็ดีดีเนาะ เรียบร้อยค่ะ แค่นี้เราก็ได้กาแฟสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ จากเครื่องชงอัตโนมัติค่ะ เดี๋ยวเรามาทำคาปูกันบ้างค่ะ สำหรับคาปูชิโน่เย็นนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องมีฟองนมนะ เน่ก็เอาเหยือกปั๊มฟองนมมานะคะ เทนมใส่ไปครึ่งนึงค่ะ พอเราเทนมใส่เรียบร้อยนะคะ เราก็ประมาณครึ่งนึงนะคะ ก็ปั๊มเลยค่ะ เห็นไหมปั๊มไม่กี่ทีนะคะ นมเต็มเหยือกเลย เสร็จแล้วเราก็ไปแช่เย็นค่ะ แช่ตู้เย็นหรือแช่น้ำแข็งอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เอาไปแช่เย็น หลังจากที่เราทำฟองนมเสร็จนะคะ เนี่ยก็จะมาทำน้ำกาแฟค่ะ น้ำกาแฟ สาม ออน สามช็อตเหมือนเดิมนะคะ พอเป็น ยี่สิบสอง ออนเนี่ย พื้นฐานก็คือจะอยู่ที่ สาม เป็นต้นไปค่ะ คูณสอง อ่ะ แล้วเราก็รอเลยค่ะ แค่นี้เอง พอ สอง ออนเรียบร้อย เราก็เพิ่มอีกหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ มันง่ายแบบนี้เลยค่ะ ข้อดีของเครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินะคะ ก็คือว่าทุกช็อตที่ออกมาค่ะ มันจะเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันตลอดเลยนะคะ มันจะไม่มีแบบกาแฟมากกาแฟน้อยอะไรเงี้ย พอเราเซตเครื่องเรียบร้อยค่ะ เซตเครื่องเซตน้ำเซตเวลาทุกอย่างค่ะ ก็ออกมาเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่า น้ำกาแฟได้มาแล้ว เรามาทำสูตรกันค่ะ คาปูชิโน่นะคะ เราก็จะใส่นมผสมที่ สอง ออนเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าใครหวานมากหวานน้อยปรับเพิ่มรสกันเองได้เลยจ้า อ่า ใส่เลยนะคะ สอง ออน เต็มถ้วย อันนี้เป็นแก้ว สองช็อตนะคะ ก็พอเป็นสูตร สอง ออนใส่เต็มถ้วยได้เลยค่ะ นมสดค่ะ เราจะใส่นมสดลงไปที่ สอง ออนนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ความคาปูชิโน่กับเอสเปรสโซ่เนี่ย เขาจะต่างกันที่น้ำกาแฟ อันนี้ สี่ช็อต อันนี้ สามช็อตนะ มันก็เลยจะทำให้คาปูค่ะ เขาไม่เข้มมากเหมือนเอสเปรสโซ่นะคะ เสร็จแล้วน้ำกาแฟ สาม ออนใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ ใส่น้ำแข็ง พอเราใส่น้ำแข็งเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะไปเอาฟองนมที่เราตีไว้เมื่อกี้นะคะ เอามาเติม top หน้าเลยค่ะ อ่ะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้นี้ฟองนมเราแค่ช่วงเราแค่แช่ไว้ช่วงที่เราไปทำกาแฟเป็นไงคะ เนียนกิ๊บกิ๊บเลย เห็นป่ะ นี่ตักเลยค่ะ ตักให้เต็มช้อนไปเลยค่ะ ใส่เข้าไป นี่เห็นไหมคะ ง่ายๆแบบนี้เลย ฟองเนียนเลย เสร็จแล้วเราก็โรยผงโกโก้ก็ได้นะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ ปึ้ง คาปูชิโน่เย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ เมนูต่อไปเราก็จะมาทำเป็นลาเต้กันบ้างนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ พอเป็น ยี่สิบสอง ออนเนี่ย ก็คือพื้นฐานคือ สามช็อต สาม ออนไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้ความเข้มของกาแฟค่ะ มันมาสู้กับน้ำแข็งแล้วก็กับนมด้วย เมื่อกี้นี้ถ้าเห็นทันนะคะ ก็คือเขาจะขึ้นรูปเตือนเราด้วยนะคะว่าเม็ดกาแฟหมดแล้วเติมได้แล้ว ซึ่งนี่ก็แอบเติมไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะถ้างั้นเรามากดเพิ่มเลยค่ะ อีกหนึ่งช็อตนะคะ เรียบร้อยค่ะ มาทำเมนูลาเต้เย็นกันนะคะ ลาเต้เย็นถ้าหากว่าเราเอาสูตรไม่หวานเลย เราก็เติมนมสดได้เลยค่ะ อันนี้กาแฟ สาม ออนนมสด ห้า ออนนะคะ ครบ แปด ออนจบเลย แต่ทีนี้เราต้องการให้เป็นแบบหวานปกตินะคะ เนี่ยก็เลยจะใส่นมผสมค่ะที่ สอง ออนนะคะ ลืมบอกไปว่าถ้า สอง ออนเนี่ย ถ้าใครไม่ได้ผสมเอาไว้ก็คือนมข้นหวาน สี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็นมข้นจืดที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะอ่ะใส่ไปเลยค่ะ พอเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยใส่นมสดตามลงมาที่สามออนนะคะ เท่ากับสองบวกสามเป็นห้าเนอะห้าแล้วก็มาบวกกับกาแฟสามออนก็เป็นแปดเห็นไหมคะ นมสดสามออนนะคะอ่าใส่เลยนี่นะสามออนเห็นไหมคะ แล้วเราก็กาแฟใส่ตามไปเลยค่ะ ใส่น้ำแข็ง เห็นไหมคะ ลาเต้เราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าดูดีๆนะคะ เราจะเห็นเลยว่าสีกาแฟไม่เหมือนกันเนาะอ่ะทีนี้มามอคค่ากันบ้างค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ กาแฟสามออนสามช็อตเหมือนเดิมค่ะ เป็นเครื่องออโต้ก็จะง่ายแบบนี้เลย นี่ กดเลย เสร็จแล้วก็ใส่อีกหนึ่งช็อตนะคะ อันนี้เราจะเห็นนะคะ คือพอเม็ดกาแฟใกล้หมดเขาก็เตือนเราค่ะ ว่าอาจเติมเม็ดกาแฟได้แล้วนะคะอ่าเห็นไหมเป็นรูปเม็ดกาแฟขึ้นมาค่ะ อันนี้ไม่ได้เติมนะคะ เพราะว่าอันนี้เดี๋ยวเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็ได้น้ำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำมอคค่าเย็นกันค่ะสำหรับสูตรมอคค่าเย็นก็คือเราจะใส่เราต้องมีโกโก้หรือมีช็อกโกแลตใช่ไหมคะเนี่ยก็จะมีโกโก้ผสมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือโกโก้ผสม เดี๋ยวนี้จะแปะลิงก์สูตรเอาไว้ให้นะคะ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะ โกโก้ผสมค่ะ เราจะใส่โกโก้ผสมลงมาที่สองออนนะคะ นี่ก็ใส่โกโก้เลยนะคะสองออน อันนี้เป็นแก้วหนึ่งออนครึ่งนะคะ ใส่ทีละออนละกันอ่ะอันนี้นะคะหนึ่งออนใส่ลงไป แล้วก็อีกหนึ่งออน อันนี้โกโก้ผสม เสร็จแล้วค่ะ เราจะใส่นมผสมเพิ่มความหวานมันอีกนะคะหนึ่งออนค่ะ นี่ก็เทเลยนะคะหนึ่งออนก็คือนมข้นหวานที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นมข้นจืดที่ สิบมิลลิลิตร นะคะ เทเลยณตอนนี้เท่ากับโกโก้ผสมสองออน นมผสมหนึ่งออน รวมเป็นสามแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรามีกาแฟที่สามออนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ทีนี้ไม่ต้องสงสัยว่าเอ้ายังไม่ครบแปดออน ไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่าเราจะเหลือพื้นที่เอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้ top นมสดนะคะ เพราะนั้นหลายๆคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมบางเมนูไม่เห็นครบแปดออนหรือครบหกออนเลยนะคะ เพราะว่าบางทีบางเมนูค่ะ เราจะมีความ top หน้านมหรือ top หน้าฟองนมด้วยนะ อ่ะ อันนี้พอเราใส่มาน้ำแข็งเต็มแก้ว เราก็สามารถที่จะ top หน้านมสดหรือว่าฟองนมได้เลยนะคะ เนี่ยมันจะมีพื้นที่เหลือให้เรามีความ top หน้านะคะ แล้วก็เทไปเลย นี่เสร็จแล้วมอคค่าเย็นค่ะ เป็นไง น่าทานไหม สูตรแก้วยี่สิบสองออนนะคะ จริงๆเราต้องบอกว่ามันก็จะเป็นเมนูที่ใกล้เคียงกับเวลาที่เราทำด้วยเครื่องชงกาแฟปกติเลยนะคะ ก็คือถ้าเปรียบเทียบเหมือนเหมือนเราใช้กาแฟสามช็อตแหละ มันจะได้อร่อยนะคะ ถ้าหากว่าเราใส่แบบแค่สองช็อตมันก็ไม่เข้มข้นเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าค่ะว่าแต่ละเมนูที่เน่ทำเนี่ยยี่สิบสองออนเนี่ยค่ะ อร่อยเข้มข้นหวานมันหรือยังไงมาชิมกัน เอสเปรสโซ่นะคะ แก้วแรกของเรา เข้มข้นแน่นอน สี่ช็อต ใครบอกว่าเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติชงกาแฟไม่เข้ม อันนี้ขอบอกเลยค่ะ ขอเถียงแบบ เข้มเลยเนี่ย เข้ม เข้มปึกเลย ก็เข้าไปทั้งสี่ออนอะถ้าคิดเป็น ต้นทุนนะคะ สี่ช็อตเนี่ย ก็คือตีให้ว่าประมาณ ยี่สิบ บาท เกือบเกือบยี่สิบ บาทนะคะ ช็อตหนึ่งเกือบเกือบห้าบาทแบบนั้นค่ะ เพราะนั้นสี่ช็อตนี้ก็ต้นทุนค่ากาแฟก็เกือบยี่สิบ บาท แล้วก็มีค่านมผสมเนาะ นมผสมเนี่ย เอ่อ สองออน สองออนก็จะอยู่ที่ประมาณสักหกบาทนะคะ แล้วก็มีนมสด มีน้ำแข็ง มีแก้ว ก็เฉลี่ยแล้วนะคะ ต้นทุนแก้วนี้ก็เกือบเกือบสามสิบ บาทนะคะ ก็คือเขาจะใช้กาแฟเยอะกว่าทุกเมนูแหละว่างั้นนะ จะขายแก้วเท่าไหร่ก็ไปลองหาราคาเอาเลยค่ะ อันนี้นี่ไม่ได้หวานมากนะคะ หวานแบบหวานกำลังดื่มง่ายๆอ่ะ คือเน่ไม่ไม่ได้เป็นคนชอบทานหวานมาก เพราะฉะนั้นสำหรับเน่คืออันเนี้ยหวานแบบนี้นี่ถือว่า ก็คือดื่มได้ละนะคะ ถ้าหวานกว่านี้ไม่ได้แล้ว อ่ะทีนี้อเมริกาโน่นะคะ อันนี้ไม่หวานเลยเนาะ มาดูกันว่าพอไม่หวานเลย เราได้กาแฟเข้มป่ะ อืม เข้มนั้นเนี่ยไม่หวานเลย แต่ก็คือก็ดื่มง่ายๆอะค่ะ ดื่มได้นะคะ เพราะว่าธรรมดาเนี่ยทานกาแฟอเมริกาโน่แบบไม่หวานอยู่แล้ว แต่ถามว่าแบบคือเข้มไหมเข้มนะ อืม อ่ะ มา คาปูชิโน่นะคะ หรือคาปูชิโน่อร่อยค่ะ ดื่มง่ายละ อืม เพราะว่ามันเหลือสามช็อตละ แล้วก็มีนมมีอะไรเนาะ ดื่มง่ายแล้วค่ะ กลมกล่อม อืม ถ้าเป็นลาเต้นะคะ ลาเต้นมเราจะเยอะขึ้นกว่าคาปูชิโน่นะคะ อืม เขาก็จะนุ่มขึ้น แต่ยังได้ความกาแฟอยู่ อืม กาแฟไม่หายนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะ แต่ละเมนูเนี่ย พอเราใส่สูตรที่มันไม่เหมือนกันนะคะ รสชาติไม่เหมือนกันเลยนะ ลาเต้กับคาปูนี่ต่างกันแค่นมสดที่เราใส่ไปนะคะ ลาเต้ใส่เยอะขึ้นมาหนึ่งออนนี่รสชาติเปลี่ยนเลยอะ อ่ะ มาดูมอคค่ากัน อืม มอคค่า อร่อย มอคค่าดื่มง่ายมาก เพราะว่ามันมีความโกโก้เนาะ แล้วก็หวานมันกำลังดี สูตรที่แน่แชร์นี้เนี่ยคือไม่ถึงกับหวานเจี๊ยบนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชอบดื่มกาแฟหวานๆก็เพิ่มนมผสมกันเอานะคะ หรือเพิ่มนมข้นหวานก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เน่มาแชร์ให้นะคะสำหรับสูตรเมนูกาแฟสดแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ที่เราชงมาจากเครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินะคะ hiway a10 เนี่ยเราก็ชงมาได้กาแฟเข้มๆกับเขาเหมือนกันนะ แล้วก็มาทำตามสูตรแบบนี้ได้เลยค่ะ จะหวานมากหวานน้อยก็ไปเพิ่มรสกันเอานะคะ ก็ถ้าลองทำดูแล้วสำหรับท่านที่ใช้อยู่นะคะ ลองทำแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกได้ค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแนะนำเพิ่มเติมยังไง หรือว่าสงสัยอะไรก็บอกมานะคะ ให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกได้เหมือนกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับ ห้า เมนูกาแฟสด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ที่เราชงจากเครื่องชงกาแฟอัตโนมัตินี่แหละค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ